วิดีโอนี้นะครับเราจะมาใส่การ์ด message ในรูปแบบของโปรไฟล์ดูนะครับผมโอเคครับไปกันเลยไปที่ Google Chrome นะครับสลับเข้ามือถือเนาะ กดเข้าไปครับทุกคนให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์แบบนี้เลย แบบนี้นะครับแล้วก็กดไปครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี ไลน์ นะครับ อ่าระบบก็จะเด้งมาที่ ไลน์ OA นะครับให้เรากดปุ่ม Home โทรศัพท์ครับ ทีนี้ให้เข้า Google Chrome อีกทีนึงครับให้ refresh หน้าฟีดนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในระบบหลังบ้านของ ไลน์ OA แล้วนะครับด้วยมือถือนะครับทีนี้ผมจะเพิ่มนะครับผมเข้าไปที่บัญชีนี้ ปึ๊บอันนี้เป็นแจ้งเตือนของ ไลน์ นะครับเรากดปิดครับให้ทุกคนดูทางด้านนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับคำว่า card message นะครับ card message กดเข้าไปครับ ถ้ามีคำแนะนำจบคำแนะนำครับทีนี้ให้ทุกคนดูอย่างนี้นะครับทางด้านนี้ทางด้านขวาครับผมจะมีคำว่าตรงนี้ครับสร้างใหม่นะครับกดสร้างใหม่ครับ อ่าถ้ามีคำแนะนำจบคำแนะนำอันดับแรกให้เรามาตั้งชื่อก่อนนะครับผมจะตั้งชื่อว่า ไลน์ ส่วนตัว ปึ๊บแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้มาเลือกตรงนี้ครับประเภทการ์ดนะครับผมจิ้มเข้าไปครับผมจะเลือกแบบนี้นะครับแบบบุคคลนะครับ จิ้มเข้าไปครับอ่าจิ้มก่อน เลือกนะครับผมโอเคจบคำแนะนำทุกคนดูดีนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นพรีวิวนะครับส่วนฝั่งขวาเราจะใส่รูปภาพนะครับผมโอเคอันดับแรกผมจะใส่รูปภาพก่อนนะครับ กดอัปโหลดรูปภาพครับ อ่าอยู่ไหนเอ่ยเปิดไลน์ส่วนตัวของผมนะครับปึ๊บนะครับเวลาเราจะได้ไม่ต้องส่งลิงก์ให้กับทางลูกค้านะครับกดใช้ครับแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้ให้เรามาใส่ชื่อนะครับก็ใส่ชื่อเราใส่อะไรก็ได้นะครับผมจะพิมพ์ว่าหมอศรีราชานะครับ โอเคเสร็จเห็นไหมครับมันก็จะมาโผล่ด้านนี้ครับผมส่วนตรงนี้ครับคำว่า action นะครับเราก็ใส่อะไรก็ได้นะครับผมจะพิมพ์ว่าลายส่วนตัวแล้วจะให้มันเป็นปรับสีครับเป็นสีส้มปุ๊บแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เราสามารถใส่ใส่ได้ทั้งหมดสาม action นะครับแล้วแต่เราจะเลือกใส่เลยเดี๋ยวตรงนี้ครับถ้าเราจะเพิ่ม action ก็กดตรงนี้ครับกดคำว่า tag เนี่ยมันจะเพิ่มแล้วนะครับผมไม่ใส่เนาะทีนี้ผมจะมาใส่คำอธิบายนะครับ คลิก ปุ๊บแบบนี้นะครับก็จะก็จะเป็นคำอธิบายคร่าวๆนะครับส่วนตรงนี้ action ตรงนี้นะครับผมจะใช้คำว่าคลิกที่นี่นะครับ โอเคทีนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับตรงเลือกว่าเราจะใส่อะไรผมจะใส่เป็นลิงก์นะครับผมก็จะกดที่ลิงก์เนาะ ลิงก์ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับจะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวผมนะครับปึ๊บแบบนี้ครับแบบนี้อ่าเห็นไหมครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะไปโผล่แบบนี้ครับอันนี้มันสั้นไปหน่อยคลิก add ไลน์ได้เลยครับ อ่าจะได้คุยกันสะดวกเพิ่มหน่อยมันสั้นไป โอเคแบบนี้นะครับครับผมโอเคครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยทีนี้เราไปดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะเข้าไปที่นี้นี่เนาะ Line Official นะครับ ทีนี้ผมจะส่งข้อมูลหาคนคนนี้นะครับ อ่า ผมจะกดตรงนี้กดปุ๊บ เลือก card message ครับ เห็นไหมครับที่เราใส่ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็จิ้มส่งไปครับ อ่า แบบนี้แล้วมาดูครับว่าทางลูกค้าหรือเพื่อนๆเราเห็นเนี่ยเขาจะเห็นเป็นแบบไหนโอเคครับ เพื่อนๆเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับผมเขาสามารถคลิกตรงนี้แล้วไปที่ลิงก์ที่เราใส่ไว้ได้เลยนะครับผมสอบถามปัญหาปรึกษาสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ